และนี่คือรายการ SUPERHUMAN เรื่องราวของคนที่สร้างพลังแบบเผ็ดซีด เรื่องราวของนักเทเบิลเทนนิสแขนเดียวที่ลงแข่งมาแล้วทั้งโอลิมปิกและพาราลิมปิก ถ้าใครได้ดูโอลิมปิกโตเกียว สองพันยี่สิบ โดยเฉพาะกีฬาเทเบิลเทนนิส จะต้องแอบสงสัยเหมือนกันแน่ๆเลยว่า มีนักกีฬาที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกาย สามารถลงแข่งขันได้ด้วยหรอ และเมื่อมาดูพาราลิมปิกเกม ก็เจอเธอลงแข่งขันด้วยเหมือนกัน แล้วเธอคนนี้คือใคร วันนี้จะพามาหาคำตอบกันค่ะ ตอนที่ได้ดูโอลิมปิกโตเกียวที่เพิ่งผ่านไป ก็ได้ดูการแข่งขันเทเบิลเทนนิสประเภทหญิงเดี่ยวซึ่งในการแข่งขันช่วงที่ตีลูกกันไปมา ก็ดูเป็นการแข่งแบบทั่วไปเลยค่ะ แต่จังหวะนั้นเองตอนที่เธอเป็นฝ่ายเสิร์ฟลูก เราก็สังเกตเห็นได้ว่าแขนที่ถือลูกเทเบิลเทนนิสอยู่นั้น ก็คือแขนขวาที่มีแค่ศอก ฟังไม่ผิดหรอกค่ะ เธอมีแค่ศอกขวาเท่านั้น แล้วเธอก็วางลูกไว้ตรงที่ข้อศอกนั้น ก่อนที่จะโยนลูกขึ้นแล้วก็เสิร์ฟมันออกไป ซึ่งนักเทเบิลเทนนิสที่สร้างเซอร์ไพรส์คนนี้ก็คือ Natalia Partyka เธอเป็นนักเทเบิลเทนนิสทีมชาติโปแลนด์ มีความพิการมาตั้งแต่เกิดที่บริเวณแขนขวาตั้งแต่ข้อศอกลงไป ถึงแม้จะมีความพิการแต่การเล่นกีฬาก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเธอเลย นาตาเลียเริ่มเล่นเทเบิลเทนนิสตอน เจ็ด ขวบ จุดเริ่มต้นมาจากการที่เธอได้ตามพี่สาวไปที่สนามเทเบิลเทนนิสแล้วอยู่ๆโค้ชของพี่สาวก็บอกให้เธอมาลองซ้อมกับพี่สาวดูสิ และนั่นก็ทำให้นาตาเลียได้เริ่มเล่นเทเบิลเทนนิส และเธอก็ตั้งใจมากนะคะ เพราะว่าคอยฝึกเล่นตลอดตอนอยู่ที่บ้าน ทั้งการตีลูกกับกำแพงหรือบนโต๊ะ เรียกว่าชีวิตไม่เคยห่างจากเทเบิลเทนนิสเลย และครอบครัวก็สนับสนุนอย่างเต็มที่ด้วยจากจุดเริ่มต้นที่ดูธรรมดา แต่กลับพาเธอไปได้ไกลถึงการติดทีมชาติในการแข่งขันพาราลิมปิกซิดนีย์ปี สองพัน ตอนนั้นนาตาเลียอายุ สิบเอ็ด ปีเท่านั้น อายุน้อยมากๆ และอายุน้อยที่สุดในการแข่งขันพาราลิมปิกในครั้งนั้นเลยล่ะค่ะ นั่นเป็นครั้งแรกและเธอก็ยังเด็กทำให้แพ้ไปในที่สุด แต่นาตาเลียก็ตั้งใจไว้แล้วว่าอีก สี่ ปีข้างหน้า เธออยากไปแข่งพาราลิมปิกที่เอเธนอีก เธอกลับมาฝึกซ้อมอย่างหนัก ไม่ใช่แค่ซ้อมเทเบิลเทนนิสเท่านั้น แต่ทั้งยังวิ่ง ว่ายน้ำเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อ และเพราะเธอมีความบกพร่องทางด้านร่างกาย สิ่งที่ต้องมีมากกว่าคนอื่นก็คือการคิดวิเคราะห์ กีฬาไม่ใช่แค่การออกแรงตีเท่านั้น แต่ต้องมีการวิเคราะห์ทั้งเกมและฝ่ายตรงข้ามด้วย ในที่สุดอีก สี่ ปีต่อมาความตั้งใจของเธอก็สำเร็จ ได้ไปแข่งพาราลิมปิก สองพันสี่ ที่เมืองเอเธนและครั้งนี้ก็สุดยอดมากค่ะ เธอคว้าเหรียญทองกลับมาได้ ด้วยอายุเพียง สิบห้า ปีเท่านั้น กลายเป็นนักเทเบิลเทนนิสที่อายุน้อยที่สุดที่สามารถคว้าแชมป์พาราลิมปิกได้เลยล่ะค่ะ และนี่ก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่ทำให้นาตาเลียเชื่อว่าเธอเองก็สามารถเข้าแข่งขันโอลิมปิกได้ด้วยเช่นกัน เธอทุ่มเทและตั้งใจอย่างมากขึ้นไปอีก และเริ่มลงแข่งขันประเภทบุคคลทั่วไป จนในปี สองพันแปด โอลิมปิกที่ปักกิ่ง นาตาเลียก็สามารถติดทีมชาติโปแลนด์ได้สำเร็จ ซึ่งไม่ใช่แค่ในการแข่งขันพาราลิมปิกเท่านั้น แต่คือการแข่งขันโอลิมปิกได้เป็นตัวแทนของประเทศตามที่เธอฝันมาตลอดได้แล้วล่ะค่ะ และนาตาเลียก็นับเป็นหนึ่งในนักกีฬาไม่กี่คนที่สามารถเข้าร่วมได้ทั้งการแข่งขันโอลิมปิกและพาราลิมปิกเลย ซึ่งในการแข่งขันโอลิมปิกครั้งนั้น รวมถึงปี สองพันสิบสอง สองพันสิบหก และปีล่าสุด สองพันยี่สิบ แม้เธอจะไม่ได้เหรียญอะไรกลับมา แต่มันก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าไม่มีอะไรมาหยุดความพยายามของคนคนหนึ่งได้ ส่วนในการแข่งขันพาราลิมปิก เธอก็สามารถคว้าเหรียญทองมาครองได้ตลอดตั้งแต่ปี สองพันแปด สองพันสิบสอง สองพันสิบหก และในปีนี้พาราลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่โตเกียว เธอก็ลงแข่งขันด้วยเช่นเดิม ในประเภทหญิงเดี่ยวคลาสสิบ ซึ่งผลงานในครั้งนี้ก็จบลงด้วยอันดับ สาม คว้าเหรียญทองแดงไปครองค่ะ สำหรับนาตาเลีย เทเบิลเทนนิส คือชีวิตของเธอเลย เพราะสอนให้เธอทั้งอดทน อย่ายอมแพ้ และต้องต่อสู้เพื่อความฝันของตัวเองเสมอ และเธอก็เชื่อมาตลอดว่าถ้าทุกคนทำได้ เธอเองก็ทำได้เช่นกัน สิ่งสำคัญคือการลงมือทำให้หนัก และอย่าลืมการมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ค่ะ และคลิปนี้ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ที่ทำให้เราได้รู้จัก Natalia Partyka นักเทเบิลเทนนิสที่สร้างพลังให้กับใครหลายคน เจอกับเรื่องราวของบุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจแบบนี้อีกในครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ